การทำธนาคารปุ๋ยให้ต้นมะละกอ ช่วยให้มะละกอออกลูกผลดก มีการเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นาน สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปิ่นปันเกษตรครับ มื้อนี้มีสาระดีๆคือเก่าครับ มีวิธีและเทคนิคการแนะนำการทำเนี่ยครับเห็นบ่บักฮุงหน่วยดก มีวิธีเฮ็ดจั่งใดครับ ผมมีเคล็ดลับดีๆครับนั่นก็คือ เทคนิคการทำธนาคารปุ๋ยให้ต้นมะละกอครับเนี่ยมีวิธีการทำง่ายๆเนาะครับเนาะโดยการจัดสรรพื้นที่บริเวณด้านล่างของรอบๆโคนต้นมะละกอนะครับเนาะอันดับแรกคือหนึ่งเนี่ยช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับพืชผักเวลาเราใส่ปุ๋ยตัวนี้ไปพยายามหากระถางหรือพืชผักอย่างอื่นครับมาตั้งไว้ใกล้ๆจักกระถางหรือสองกระถางก็ได้ครับส่วนอย่างที่สองก็คือเนี่ยครับเศษใบไม้แห้งครับผมเอามากองไว้ครับระยะการกองก็ให้ห่างจากโคนต้นเขาประมาณหนึ่งเมตรหรือเอาง่ายครับปัดทรงพุ่มของต้นมะละกอก็คือปลายใบของเขาครับให้กองไว้มันหันเป็นจุดๆเนาะครับโดยเขาจะเริ่มเฮ็ดเป็นเป็นทีละจุดทีละจุดนะครับเนาะอันนึงก็คือมีใบไม้นะครับที่กวาดเก็บตามบ้านมาได้เนาะครับเนาะส่วนอย่างที่สองก็คือนี่ครับเปลือกไข่ครับเสริมธาตุแคลเซียมครับบำรุงให้ลูกดกดกผลกรอบครับวิธีการทำอีกผมจะทำเป็นสองจุดเนาะครับเนาะตัวหนึ่งเป็นใบไม้แห้งส่วนที่สองเป็นเปลือกไข่นะครับหรือว่าเป็นหลุมหรือเป็นธนาคารนะครับสำหรับการเก็บกักปุ๋ยเนาะเวลาต้นบักฮุงเขาแท่งห่างมากเขาก็จะได้มาดูดกินสารอาหารที่ค่อยๆซึมออกจากตัวนี้ได้นะครับเนาะสำหรับตะกร้านี้เขาสามารถใช้ได้ทั้งพืชเอ่อเป็นพวกเศษอาหารที่เหลือในครัวเรือนก็ได้ครับเน้นย้ำนะครับไม่ห่างจากโคนอย่างหน่อยก็เป็นเมตรกว่าครับหรือปลายใบของเขาครับตัวนี้ก็เทลงไปเลยครับนี่เทไว้เพื่อนๆมีหยังก็เอามาเทสะสมไว้ในนี้นะครับเนาะหลังจากนั้นเราก็จะใช้จุลินทรีย์หรือตัวช่วยในการย่อยสลายนะครับเนาะตัวนี้จะเป็นเอ่อ อี เอ็ม เนาะครับเนาะที่ผมขยายแล้วก็ทำไว้ใส่เองนะครับเนาะเทไปไว้ใส่ไว้เนี่ยครับในบัวกะเอาอยู่ที่ประมาณสี่ฝานะครับเนาะ ต่อน้ำ อันนี้ผมมีบัวเล็กเนาะเลยสามลิตรนะครับเนาะเพื่อนๆก็สามารถไปขยายเอา เพิ่มเอาได้เนาะครับเนาะ อย่างที่สองก็คือ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวครับเนี่ย เทลงไปเลยครับประมาณ สามหรือสี่ช้อนก็ได้ครับกะเอาก็ได้ครับเนาะ ก็เป็นการเตรียมดินซื่อๆครับ หลังจากนั้นก็ เติมน้ำให้เต็มในถังนี้ครับ หลังจากเติมน้ำลงไปแล้วนะครับก็ทำการ รดนี่เลยครับนี่ ในหลุมธนาคารอาหารของ หรือธนาคารปุ๋ยของต้นมะละกอครับแล้วก็รด ที่เศษใบไม้นะครับเนาะ เป็นตัวเร่งและก็ช่วยกระตุ้น ทำให้การย่อยสลายเร็วขึ้นเนาะ แทนที่จะถ่ายเขาย่อยสลายตามธรรมชาติเนาะเฮาก็เฮ็ดจังซี่ เฮาเฮ็ด จังซี่ครับ เว้นทุกๆสามวันเนาะครับเนาะหดจริงๆธรรมชาติเขาก็ย่อยสลายได้อยู่ครับแต่ว่า มันสิช้ากว่ากันเนาะครับเนาะ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ทดลองทำแบบนี้นะครับหลังจากทำหลุมนี้เสร็จแล้วก็วน ไปรอบๆต้นนะครับเนาะ สักสี่หลุมก็ได้ครับเนี่ย วนๆเนี่ยครับวนไปรอบๆต้นเนี่ย สักสี่หลุมมันก็จะเลยเสริมให้ บริเวณนี้เป็นโน่นขึ้นเนาะก็จะเฮ็ดให้น้ำบ่ขัง เอ่อต้นมะละกอก็จะบ่ตายเนาะครับเนาะ แล้วก็จะให้ผลผลิตประมาณแบบนี้เลยครับนี่ เนี่ยครับเทคนิคการทำ ธนาคารปุ๋ยให้ต้นมะละกอครับ ทำแบบนี้จะทำให้มะละกอของเราเนี่ยครับ ออกลูกได้นานมีอาหารไปบำรุงต้นทำให้ ออกดอกสมบูรณ์ติดผลดีครับอย่างไรก็ฝากเพื่อนๆพี่ครับ เอฟ ซี ช่องปิ่นปันเกษตรครับ ไปทดลองเฮ็ดเบิงครับ กับการทำ ธนาคารปุ๋ยให้ต้นมะละกอครับผม บ่แม่นดีต่อต้นมะละกอเด้ครับแต่สามารถช่วยปรับปรุงสภาพดินของเราหลังจากนั้นเราก็สามารถปลูกผักอื่นๆเสริมเข้าไปได้นะครับผม สำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม